สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาไม่ได้มา cast เกมนะ มาเล่นเว็บที่เราสามารถเลือกซีรีส์แล้วก็สามารถมาเลือกว่าใครดีกว่าใครหรือผมชอบใครมากกว่าใครอะไรแบบนี้ผมนะ ก็เราจะมีด้วยกัน 64 ตัวละครที่จะเลือกไม่แน่ใจว่าสุ่มมาไหมผมนะ แล้วก็จะต้องตัดสินกันทั้งหมด 32 รอบด้วยกัน แต่ละรอบก็จะมีตัวละครให้เลือก 2 ตัว ผมจะเลือกว่าผมชอบตัวไหนมากกว่า คนที่ชนะจะผ่านเข้ารอบไป แล้วก็จะไปตัดสินกันในรอบต่อๆไปจนสุดท้ายจะเหลือตัวละครที่ผมชอบเพียงแค่คนเดียวครับผมนะโอเค มันไม่เพียงแต่ว่าทุกท่านจะเห็นว่าผมชอบตัวละครไหนที่สุด แต่ยังได้เห็นด้วยว่าผมชอบตัวละครไหนมากกว่าตัวละครไหนเป็นการลงลึกรายละเอียดอะไรแบบนี้ผมว่าน่าสนใจนะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำแบบนี้ในซีรีส์ไหนอีกก็พิมพ์ไว้กรอกคอมเมนต์ด้านล่างกันแล้วกัน ผมเชื่อว่ามันมีค่อนข้างเยอะคิดว่าอาจจะมีแทบทุกซีรีส์ดังนั้นอยากเห็นผมทำอะไรแบบนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะแล้วก็บอกในกรอบคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะโอเคถ้างั้นเราก็มาสู่รอบแรกกันเลยผมนะแคปบ้ากับคาคารอต ใครที่ตามผมมานานก็จะรู้ว่าผมคิดกับโคคูยังไงครับผมนะแต่ว่ามาเทียบกับแคปบ้ามันก็น่าจะนะ <laughs> โคคูโอเคไทยเทียบกันโคคูยังชอบมากกว่า ผ่านไปกัน รอดจากรอบหนึ่งไปได้ <laughs> ต่อไปเบอร์เตอร์กับเดนเด้โอ้โหสองตัวนี้นี่พูดตามตรงว่าไม่ได้สนสักคน แต่ในแง่ความชอบก็ต้องเดนเด้แบบเพราะว่านอกจากจะมีบทบาทในนามเมกแล้วก็มีบทบาทในโลกด้วยมันเป็นพระเจ้าใหม่ในโลกก็ให้เดนเด้ครับผมเนี่ย ต่อไปบีรัสซาบอน ซาบอนมันก็มีกิมมิคที่โดดเด่นนะกิมมิคตุ๊ด <laughs> โอ้ท่านฟรีเซอร์เสียงหล่อๆแต่ตอนแปลงร่างนี่หมดหล่ออะไรแบบนี้ แต่บีรัสนี่ถึงจะมาช้ากว่าแต่ว่าบทบาทเฮียแกเด่นกว่าเยอะเลยต้องให้บีรัสไปก่อนแล้วกันนะ ต่อไป20กับคูเลอร์ come on man คูเลอร์ดิเพราะอะไรเพราะมันคูเลอร์นะชอบคูเลอร์มัน เท่ดิ ดีไซน์ที่ชอบฟิสเตอร์อีก19โดโดเรียทำไมเอาคนอ้วน2อันมาอยู่ด้วยกัน ในแง่ของตัวละครที่น่าจดจำเหรอโดโดเรียอย่างนั้นมันก็กระทืบเบจิต้าร่วงอ่ะเนี่ย เบอร์19ที่ทำอะไรมันก็ตบโงกุลร่วงอยู่นะ <laughs> จริงๆไม่ได้ใส่ใจทั้งคู่แต่ถ้าจะให้เลือกใครก็19แล้วกัน มันมีท่าดูดพลังเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ดูดขี้อะไรแบบนี้ เอา19ไหม <laughs> ต่อไปคิงพิกโกโลกับ16ผมที่เป็นแฟนแต่ดราก้อนบอลภาคแรกๆนี่ชอบคิงพิกโกโลอยู่นะ ส่วนหมายเลข16นี่ก็ค่อนข้างจะเท่ท่าโจมตีแม่งอย่างโดดเด่น ถ้าเลือก2ตัวนี้ยังไง16ก็ต้องมาก่อน <laughs> นะโอเค ต่อไปโกฮังกับฮิตก็ต้องโกฮังเนาะฮิตมันหล่อมันเท่ท่าโจมตีแต่ว่าโกฮังเนี่ยก็ต้องมา ต่อไปซาตานกับทรังโอ้โห ซาตานนี่ หลายคนก็ชอบนะเป็นตัวมีมุกแล้วก็ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับเป็นตัวช่วยโลกเลยก็ว่าได้ในภาคบูแต่ว่าทรังแม่งหล่อเป็นรูปเบจิต้า แล้วก็ถือดาบค่อนข้างเท่ทรังน่าจะต้องมา ซุปเปอร์ไซย่าหลายคนอาจจะได้เข้ารอบ คามิกับมาจินบูคามินี่เป็นตัวละครที่มีบทบาทที่โอเคผมนะแต่ว่าเทียบมาจินบูไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มาจินบูผ่านไป โบลลูกับโกฮังเอา <laughs> ปูโงกุลก็มาเทียบกับโบลลูนี่นะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีโบลูภาค Z ด้วยไหมหรือว่าจะมีแค่โบลูซูเปอร์คิดว่าไม่เพราะว่าเขียนโบลูอย่างเดียว ทางนั้นผมก็จะรวมโบลูภาค Z กับซูเปอร์ในตัวนี้ก็แล้วกันก็โบลู <laughs> นะโบลูน่าจะไปได้ไกล <laughs> ถ้าเกิดท่านติดตามผมน่าจะรู้กัน ต่อไปวิทกับดาบรา ชื่อเองงั้นเหรอ King Demon ดาบูล่า ดาบราเขียนซะ <laughs> ก็วิทอ่ะดาบรานี่ดีไซน์มันก็แลดูเป็นปีศาจเหี้ยมนะแต่ว่าบทบาทน้อยไปไหนเอาวิทไหม <laughs> ฟิโอแม่งฟรีเซอร์ and เซลจริงดิ ท่าเดียวกันด้วยนะ ทำไมมันเอาคู่นี้มาจับรวมกันวะตัวอื่นนี่ยังเลือกง่ายๆทำไมมาจับคู่กันแบบนี้ฟรีเซอร์กับเซลไอ้สองตัวนี้ควรไปรอบลึกๆด้วยซ้ำ ฟรีเซอร์ and เซลโอ้เซลมีร่างเดียวใช่ไหมไม่มี middle หรืออะไร มีแต่ร่าง perfect form ในแง่ความ iconic ก็ต้องฟรีเซอร์นะ ตัวละครตัวร้ายที่บทบาทสูงสุดและปัจจุบันก็ยังมีบทบาทอยู่ขณะที่เซลหายไปแล้ว ไม่ spoil <laughs> ส่วนฟรีเซอร์นี่มันเด่นมีร่างใหม่อะไรมันต้องฟรีเซอร์แหละถ้าเทียบนะโหแต่ว่าไม่น่ามาดวลกันคู่นี้คู่นี้มัน2ตัวเต็ง <laughs> บีเดลกับมิสเตอร์โปโป้ come on man บีเดล waifu ครับผมเนี่ย17กับผู้เฒ่าเต่าโอ้ อันนี้ผมอาจจะคิดต่างจากทุกท่านนะผมนะเพราะ17ยังมีบทบาทเด่นมากในช่วงภาคซูเปอร์ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ติดตามซูเปอร์ขนาดนั้นดูบ้างแต่ดูแค่ไฮไลท์ขณะที่ผู้เฒ่าเต่าผมดูตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคแรก ดังนั้นผมค่อนข้างที่จะยึดติดผู้เฒ่าเต่าแล้วก็ชอบนิสัยที่ชอบล้วงบุมาของผู้เฒ่าเต่าทุย ผมว่าผมให้ผู้เฒ่าเต่ามากกว่า17อันนี้อาจจะต่างแล้วอันนี้อาจจะต่างแล้วแล้วแต่ความเดี๋ยวก็บอกอีกทีผมนะว่านี่แล้วแต่ความชอบคนนะผมนะ นี่คือรสนิยมของผมท่านอาจจะชอบต่างกันไม่ว่ากันโอเค <laughs> ต่อไป18กับเบจิโต้โอ้ยสองตัวนี้ก็ควรจะแบบว่าอยู่ไม่ควรจะมาเจอกัน <laughs> สุดท้ายแล้วแต่ละคนก็ต้องมาเจอกันอยู่ดีผมนะดังนั้นแต่ว่าโห ผมก็ต้องให้18อ่ะหนึ่งในสาวอนิเมะผมปิ๊งตั้งแต่เด็ก <laughs> เบจิโต้มันหล่อก็จริงแต่มันก็แค่หล่อผมให้18 <laughs> waifu บูมาท็อปโป้บูมานี่ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เบจิต้าโปลุงก้าฮะเอาจริงดิก็ต้องเบจิต้าเปล่าวะผ่านไปไวๆ <laughs> ปิกโกโลโกเคต้าโกจิต้าเว้ยปิกโกโลหรือโกจิต้าชี อันนี้คือแล้วแต่คนอีกด้วยนะบางคนก็ชอบร่างโกจิต้าโคตรหล่อโคตรเท่ แต่ในแง่ถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่ดูมาตลอดมันต้องปิกโกโลเนาะ ผมให้ปิกโกโลก่อนแล้วกันโกจิต้ามันเป็นแค่ร่างแปลงอยู่ได้ไม่นานปิกโกโลอยู่กับเราตลอดกาลโอ้โห <laughs> จัดมา ต่อไปโกเทนกับหมายเลข8นี่เด็กสมัยนี้รู้จักไหมเนี่ย <laughs> ในแง่ของเนื้อเรื่องเอาจริงๆหมายเลข8นี่เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะซึ้งนะถ้าใครดูดราก้อนบอลภาคแรก แต่โกเทนที่ในเรื่องไม่ค่อยจะมีอะไรก็เป็นแค่ลูกโกกุล ออกมาเป็นโกเทนครูดออกมาหล่อเฉย หลักๆก็จะมีแค่ประมาณนั้น ผมให้หมายเลข8ในแง่ของบทบาทอะไรเหนือกว่าผมไม่ได้อะไรกับลูกโงกุลเท่าไหร่ <laughs> ต่อไปเซโนกาโด เซโนคืออะไรเซโนเป็นพระเจ้าบ้องแบลทำอะไรก็ทำ กาโดอย่างน้อยมันยังมีท่าหยุดเวลาเท่ๆนะเว้ย <laughs> ผมให้กาโดมากกว่าดีกว่า <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับพลังความสามารถหรืออะไรผมนะความชอบล้วนๆจีเลนกับคุเรลินอันนี้ยากเว้ย จีเลนผมชอบมากเพราะว่า image มันคือ คนที่โคตรแกร่งที่โคคูเบจิต้าต้องร่วมมือกันจะจัดการได้ กระทืบโคคูได้สะใจด้วย ขณะเดียวกันคูเรลินก็เป็นตัวละครที่อยู่มานานบทบาทก็เยอะเข้าใจ เสียสละให้โงกุเป็นซูเปอร์ไซย่าบทบาทแม่งเยอะจริงแต่ในแง่ความชอบผมไม่ได้อะไรกับคูเรลินเท่าไหร่ได้พูดตามตรงแต่จะชอบ จีเลนมากกว่าเลยมันก็ ในแง่ความเท่แล้วก็การใช้ ในเกมต่อสู้อะไรผมก็ชอบใช้จีเลนมากกว่าคูริลิน เอ้ยเดี๋ยวก่อนคูริลินมันเป็นผัว18ดังนั้นจีเลนต้องมากกว่าโหโคตรแย่ <laughs> เอางี้แล้วกัน ลาดิชชีไล ลาดิชจริงๆมันควรจะเด่นกว่าชีไลใช่ไหมชีไลโผล่แค่ภาพ movie แต่ว่าชีไล waifu โก <laughs> ผมนี่ค่อนข้าง bias กับ waifu ใจกับเนลไม่สนทั้งคู่ได้ไหม <laughs> ใจ ใจอย่างน้อยมันฮานะเว้ย เนลนี่คือเฉยๆอ่ะเป็นนักรบที่ค่อนข้างที่จะ boring พูดซะเก่งโดนฟรีเซอร์ตบร่วงไปรวมร่างพิกโกโลโอเคยังมีประโยชน์ขณะเดียวกันใจโดนโงกุลต่อยหน้าแม่งฮานะเว้ยเอาใจดีกว่าในแง่ความฮามันมากกว่า <laughs> กุย and กีนิวกุยโดนเบจิต้าตบร่วงกับกีนิวกีนิวมีบทบาทดีกว่า มันสลับร่างทำให้เราเกิดฉากที่น่าจดจำเชนลอนกับชินโอ้โหเทพเจ้ามังกรก็มาเขาด้วยเนี่ย <laughs> ชินได้พูดตามตรงตอนแรกโผล่มานึกว่าเก่งสุดท้ายก็วัด <laughs> กลายเป็นคนภาคข้างสนามอย่างเดียวแทบไม่ได้สู้ไม่อะไรขณะเดียวกันเทพเจ้ามังกร iconic ผมเอาเทพเจ้ามังกรแล้วกัน ต่อไปคิบิโตะกับบาบิดี้ไม่ค่อยสนทั้งคู่แต่ในแง่บทบาทที่น่าจดจำบาบิดี้มากกว่านี้จำไม่ได้เลยว่าใคร <laughs> เนี่ยบางคู่ก็ไม่น่านั่น เอาคู่โหดๆมาเจอกันแต่เอาคู่แบบนี้มาเจอกันเมง ลันจีกับยำฉาดูภาพยำฉามาโคตรทำร้ายยำฉาเลย <laughs> ขนาดในเกมนี้ก็ยังโดนเนี่ยยำฉา come on man ลันจีโดดเด่นกว่ามีแต่คนถามหาว่าหายไปไหนยำฉาหายไปไหนมีใครถามหาไหมบอกเลยไหม ลันจีแล้วกัน สุดท้ายก็ไม่รู้คนเธอหายไปไหนอยู่ดี <laughs> เทนชินฮังกับลีคูม ลีคูมเอาจริงลีคูม ต้องยอมแล้วว่าบทบาทน้อยกว่าเทนชินฮังเยอะแต่ว่าลีคูมมันค่อนข้างที่จะ iconic อยู่นะ ฉาก เปลือยตูในตำนานท่ามวยปล้ำใส่เบจิต้า piledriver ในช่วงที่มันอยู่สร้างสีสันได้ค่อนข้างเยอะขณะที่เทนชินฮัง นักพากย์ตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคแรกก็เป็นได้แค่นักพากย์ข้างสนามมีฉากน่าจดจำตอนภาคเซลฉากหนึ่งแต่ก็แค่นั้น เฮ้ยผมให้ลีคูมากกว่านะผมชอบลีคูมมากกว่า ในแง่ของท่าต่อสู้สไตล์แล้วก็ความน่าจดจำ ทุกวันนี้ยังจำตูดลีคูมได้เลย ติดตาม <laughs> คิงเบจิต้ากับจีจี้โอ้ร่างสาวด้วยนะสมัยยังไม่แต่งกับโคคูเป็นสาวนักสู้แต่งปุ๊บเป็นสาวอะไรก็ไม่รู้พ่อเบจิต้าช่างหัวมันเด้ <laughs> คิงไคกับโคเทนครูดคิงไคมันก็เป็นนักพากย์ข้างสนามเดี๋ยวก็แค่นั้นแบบโกเทนครูดเดี๋ยวมีความหล่อโกเทนครูดไหม นับป่ากับคิงโคโอ้ อย่างน้อยนับป่าผมว่ามีความน่าจำมากกว่ามันถูกฆ่าและตัวแห คิงโคนี่เป็นพ่อฟรีเซอร์ซะเปล่าไม่ได้มีแห่อะไรเลยนับป่าแล้วกัน <laughs> ต่อไปกูรูกับบาดอกโอ้ ผมไม่ได้อะไรกับบาดอกมากหลายๆทุกท่านนะแต่ว่าถ้าเทียบกับกูรูต้องบาดอกนะโอเคเราผ่านรอบแรกไปแล้วผมนะต่อไปก็เข้าสู่รอบ2ใครจะอยู่ใครจะรอดก็จะจับผู้ชนะจากรอบที่แล้วมาให้ผมเลือกอีกครั้งครับผมนะจัดมา พิกโกโลกับ8ต้องเป็นพิกโกโลและ8ในเรื่องดีแต่ว่าน้อยไปหน่อยพิกโกโลอยู่ยาว พิกโกโลไปลึกมากเลยเนี่ย เดนเด้โกฮัง <laughs> สองคนนี้ก็มีฉากคุยกันในภาค Z อยู่ ก็ต้องโกฮังโกฮังยังไปได้อยู่โอเค บีรัตกับมาจินบูผมชอบมาจินบูมากกว่าในแง่ความเป็นตัวร้ายแล้วก็ความ iconic ผมว่ามาจินบูเนี่ยกว่าบีรัตเพราะมาจินบูน่าจะเป็นตัวร้ายตัวเดียวมั้งที่ ทำลายโลกได้สำเร็จและยังไปทำลายสวรรค์ได้ เป็นตัวที่พลังเหลือล้นมากกว่า มันทำดารายได้เยอะกว่าบีรัตที่เป็นเทพทำลายล้างอีก <laughs> ใจกับจีเลนก็ต้องจีเลน ตามนั้น ลีคูมกับวีเดล วีเดลเอาจริงๆวีเดลนี่ภาคซูเปอร์เลยไม่ได้แคร์นะสนภาค Z ภาค Z ดีไซน์คุณเธอนี่คือโอเคมากนะสาวทวินเปียนักสู้ โดดเด่น ผมชอบวีเดลมากกว่าลีคูมอยู่ โอเค กีนิวกับ19ก็ต้องกีนิว โดดเด่นกว่า วัทยาวุธด้วยฟรีเซอร์เชลลอนฟรีเซอร์ในแง่ character เหนือกว่า บาร์บี้ดี้กับทรังก็ต้องทรังโอเคเราเริ่มจะคัดเลยในตัวคนโหดคนนะ18กับจีจี้18 waifu รันจิกับกาโดรันจิผมรู้สึกว่าจะเริ่มมีแต่สาวๆ <laughs> นับปากกับคาคารอต ผมเกลียดโคคูก็จริงแต่ว่าจะชอบน้ำป่ามากกว่าก็เกินไป <laughs> ก็ยังโคคูยังไปได้อยู่โอเค ชีไลกับคูเลอร์ชี จะว่าไปสีมันเหมือนกันด้วย อันนี้เลือกยากไงชีไลชอบเพราะว่า movie แค่ movie แต่คูเลอร์มันก็ movie เหมือนกัน2คนนี้ movie เหมือนกัน แต่ในแง่ความเท่และความ iconic ผมว่าคูเลอร์เนี่ยกว่าชีไลอยู่โอเคเราจะตัด waifu บ้างแล้วจะหาว่าผมเลือกแต่ waifu ไหม <laughs> โกเทนครูดกับบูมาบูมา iconic กว่าโกเทนครูดเป็นแค่ร่างฟิวชั่น16กับโบลูต้องโบลูผมเนี่ย ต่อไปวิชกับผู้เฒ่าเต่าผมชอบผู้เฒ่าเต่าผมอยู่กับผู้เฒ่าเต่ามาตั้งแต่ภาคดราก้อนบอลธรรมดาผู้เฒ่าเต่ายังมีภาษีมากกว่าโอเค ยังไม่จบเอามีอันเบจิต้ากับบาดอกโอ้ง่ายมากเบจิต้าผมนะบาดอกตกรอบไป มาถึงน่าจะเป็นรอบรองแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้กี่รอบ นะเป็นรอบ16คนสุดท้ายเราจะคัดเหลือ8คน โกฮังกับผู้เฒ่าเต่า โกฮังในภาคแซดแต่มันโอเคมากเลย แล้วก็ผมก็คิดว่าน่าจะรวมภาคตอนโตด้วยเพราะว่ามันไม่มีตอนโตให้เลือก ตอนโตเฉยๆแต่ว่าภาคตอนเซลถือว่าโอเคแต่ว่า ผู้เฒ่าเต่ามันอยู่ตั้งแต่ภาคแรกอ่ะ แล้วผมก็ชอบ character ผู้เฒ่าเต่าเพราะว่าคล้ายกันลามกเหมือนกัน แต่ผู้เฒ่าเต่าจะเหนือกว่าโกฮังอ่ะ โกฮังแล้วกัน ยังไงมันก็มีฉากต่อสู้อะไรที่เหนือกว่า ลันจีกับมาจินบูอ๋อต้องเป็นมาจินบูแล้วแหละในแง่บทบาทหรืออะไรในแง่ความเป็นตัวร้ายเหนือกว่าเยอะ waifu เลยแบบโอ้โหฟรีเซอร์กับเบจิต้าชีดยากแล้วไงกรู โอ้ fuck เนี่ยแหละผมนะความยากของเกมนี้มันจะอยู่ตรงนี้แหละตอนที่ตัวละครที่ชอบ2ตัวมาเจอกันแล้วต้องเลือกแค่ตัวเดียวเนี่ย โกลเด้นฟรีซา เบจิต้าสมัยภาค Z ผมชอบมาก แต่ว่าผมชอบน้อยลงมากเมื่อเข้าซูเปอร์เพราะว่า character มันเหนียมลงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร จริงผมเลิกชอบเบต้าตั้งแต่มันบอกว่าโกคู number one และแม่งสำเนียก <laughs> จากนั้นภาคซูเปอร์ก็ไม่ได้คิด จะจริงจังในด้านการจัดการโคคูอีกเลยทำตัวเป็นชาวโลกมากขึ้นหลายคนบอกว่าดีนะที่เบจิต้าปรับตัวได้แต่ผมชอบภาค Z ตอนที่แม่งเนี่ยตอนที่แม่งหน้าแบบนี้เลยมากกว่า ส่วนฟรีเซอร์นี่ในภาคซูเปอร์มันก็ไม่ได้ดีเดย์เท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> character โดน drop ลงจากที่เป็นตัวร้ายกลายเป็นแก๊งล็อกเก็ต แต่ถ้าจะให้เลือกอ่ะ ผมชอบฟรีเซอร์มากกว่า เพราะอย่างน้อยไอ้นี่มันเป็นตัวร้ายยังไงมันก็ยังมีความร้ายอยู่ขณะที่เบจิต้านี่ปรับเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนดีแบบน่า มันก็หลายคนบอกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องดีแต่ว่าผมชอบฟรีซ่าที่ยังมีความน่าสนใจเหลืออยู่ ฟรีเซอร์จะขึ้นเหนือเบจิต้าโอ้ชี โบลูกับบีเดลโบลูนี่เจอ matchup ที่ค่อนข้างเรียกง่ายนะคูลเลอร์18 18โอ้โหบ่อย โคคูกับบูมา โผล่ในภาคแรกทั้งคู่แต่ว่าในแง่ความต้องเลือกก็ต้องเลือกโคคูไว้ก่อน ไม่นึกว่าโคคูจะมาไกลขนาดนี้นะที่ผมเป็นตัวที่ผมเกลียด <laughs> จีเลนกับทรัง เอาจริงผมชอบจีเลนมากกว่า ผมชอบที่มันกระทืบโคคู ชอบความแกร่งของมันทรังนี่เหมือนกับเป็นตัวละคร support มากกว่า ไม่ค่อยจะมีบทโดดเด่นนอกจากภาคทรังในโกคูแบ็กมั้ง แต่ผมชอบจีเลนมากกว่าทรัง พิกโกโลกีนิวต้องพิกโกโล โอเค ต่อไป8คนสุดท้ายจีเลนพิกโกโลก็ต้องพิกโกโลแหละผมชอบพิกโกโลมันเท่ดี ในแง่ character โดยรวมอะไรพิกโกโลยัง มาจินบูกับโคคูฮ่อ โอเค โคคู เองมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ผมชอบจอมานบูมากกว่าโคคูมันตกรอบไปแล้วผมแน่โอ้โกฮังกับโบลูอยู่แล้ว ฟรีเซอร์กับ18ทำไมอ่ะโอ้ชี ฟ้าแม่งฟรีเซอร์แม่งเจอแต่คู่ยากๆว่ะ <laughs> เองจะรอดจากรอบนี้ไปได้ไหมเนี่ย รอบต่อไปนี่ก็4คนสุดท้าย2รอบ18มัน iconic มากคุณเธอเนี่ยเป็นสาวที่ทำให้เทรนการทำผมปัดข้างเลยนะเว้ย เป็นหนึ่งใน waifu ที่ผมแอบชอบคนแรกๆในอนิเมะดราก้อนบอลไม่ในทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ แต่ฟรีเซอร์แม่ง ฟรีเซอร์โทษทีแต่18ต้องไปวะ <laughs> เชี่ย โอ้ God no Fuck โอเคผมนะ นี่มัน impossible มาก ตอนนี้มาอยู่ในจุดที่ impossible มาก เนี่ยถ้าจัด tier list จะง่ายกว่านี้นะ อย่างน้อยให้อยู่ด้วยกันได้ อันนี้คือไม่ได้แล้วต้องเลือกผมนะ บังคับเลือก 18 หรือโบลู หลายท่านก็รู้ว่าผมชอบโบลูเพราะอะไรผมนะกระทืบโคคู แม้แต่ในภาคซุปเปอร์มันเปลี่ยนไปมันก็ยังกระทืบโคคู ไม่รู้ movie หน้ายังกระทืบโคคูอยู่ไหมแต่ว่า18อะ แต่ว่า18อะแม่ง18อะแม่ง iconic อะสาว waifu อะสาวนักสู้สุดเข้ม แต่ว่าโบลูแม่งก็กระทืบโคคู ฟ้า หันมาดูไม่ใช่อะไรหันมาดูจำนวน figure ว่ามี18หรือโบลูมาวะ เอ้ยยากว่ะแม่ง ให้ไปทั้งคู่ไม่ได้โยนหัวก้อยได้ไหมเนี่ย โยนหัวก้อยแต่ไม่บอกว่าจะเอาตามหัวก้อยไหมจะดูว่าโชคชะตาจะเลือกว่าอะไรหัว18ก้อยโบลู โชคชะตาบอกว่าก้อยโบลู แล้วผมก็ศรัทธาในโบลูด้วย โอเคโบลูก็โบลูshit man โอ้โหเสียดาย18มาก อีกคู่หนึ่ง เจ้ามันบัวปิกโกโล shit อันนี้ผมไม่แน่ใจ จอมันบูมันอยู่นานมากในดราก้อนบอลแซแล้วก็มีหลายร่างแล้วก็มีเสน่ห์เยอะแต่ว่าปิกโกโลมันก็ ตั้งแต่ภาคดราก้อนบอลธรรมดามาถึงภาคแซบทบาทก็ยังมาเรื่อยๆแม้จะไม่ชนะใครแล้วก็ตามทีอันนี้ก็ค่อนข้างเลือกยากเหมือนกันนะ ฟ้า ในแง่ตัวร้ายผมชอบจอมันบูอยู่นะแต่ว่าปิกโกโลไหมปิกโกโลlet's go แล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายรอบชิงครับผมนะ พอมาเป็น2คนนี้มันก็เหลือแค่ choice เดียวที่ผมจะเลือกครับผมนะ ก็ต้องแสดงความยินดีกับปิกโกโลที่มาได้ไกลขนาดนี้แต่ว่า โบลู win ถ้ามันชนะ18ได้มันก็ต้องชนะเลยแล้วแม่งเอ้ย แล้วนั่นก็คือ ตัวละครที่ผม ชอบที่สุดในดราก้อนบอล แบบคัดกันไปทีละตัวผมนะ โบลูที่1ปิกโกโลที่2นอกนั้นก็ ตามที่เห็น ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างโอเคนะถ้าท่านได้เห็นด้วยว่าผมชอบตัวไหนมากกว่าตัวไหน ค่อนข้างละเอียด อาจจะไม่เยอะรายละเอียดขนาดนั้น แต่ก็น่าจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะเจาะ โอเคผมนั่นคือการเลือกตัวละครที่ผมชอบที่สุดในดราก้อนบอลแบบคัดเลือกใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูทำซีรีส์นี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะอยากให้ผมทำซีรีส์นี้กับเรื่องอะไร มันมีหลายอย่างนะ มีหนัง มีการ์ตูน มีซีรีส์ มีอะไรหลายอย่างมาก ผมสามารถทำได้ก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์อยากให้ผมทำแบบนี้กับอะไรต่อ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night พิว